อ่ะสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ นี่ตัดสดๆเลยลูกค้าเดี๋ยวจะไลฟ์กันสดๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานกางเกงขาสั้นผู้ชายป้าย เอฟ เจ เกรด A หัวกลางนะคะ เกรด A หัวกลางเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาสักครู่นะคะ เพลงดังไปไหมนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ เพลงดังไปไหมแจ้งได้เลยนะ โอ้โห สวยมากลูกค้างานร้อยกิโลแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ
ป้ายฟูจิเลยนะ
เนาะ นี่ฟูจิยามะนะคะ
ปัก ป้าย
รหัสหกสิบแปดค่ะ รหัสหกสิบแปดนะคะหกสิบแปดนะ เดี๋ยวรอลูกค้าสักครู่นะคะ ลูกค้าจ๋าเพลงดังไปไหม เอาลงไปไกลๆ เพลงดังไปไหม เอาลงไปไกลเลยนะคะ นี่ลูกค้า เอาเข้ามาอีก <laughs> เข้ามาใกล้ๆ <laughs> นะ ตัวนี้เป็นงานกางเกงขาสั้นคุณผู้ชายค่ะ ลูกค้าเป็นงานกางเกงลำลอง เป็นงานกางเกงแฟชั่นนะ คละแบบคละแบรนด์ตัวนี้เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่างานจะออกประมาณไหน มีติดงานกีฬาด้วยนะนี่ Adidas แดงๆ น่าจะเป็น Adidas นะ แถบๆเมื่อเมื่อไอ้นั้นนะคะ น่าจะเป็น Adidas นะคะ ลูกค้านะ ใครเข้าใครเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ลูกค้าขาขออนุญาตเปิดการรีวิวเลยนะสำหรับงานตัวนี้เดี๋ยวฝนหน้าโกดังตกนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวขอเปิดการรีวิวเลย ตัวนี้เป็นงานกางเกงขาสั้นคุณผู้ชาย มีทั้งงานผ้า
ฝากโชว์ป้ายหน่อย
เป็นงานรวมผ้านะคะ ลูกค้าทั้งแบบลำลองแบบแฟชั่นนะคะ คละปนมาหมดเลยลูกค้า คละไซส์ปนแบรนด์ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นเกรด A หัวผ้าผสมกลางผ้าแล้วก็แบรนด์ไนกี้มาด้วยไนกี้กอล์ฟนะคะ กางเกงตีกอล์ฟนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้เพิ่งเคยเปิดรีวิวแบบ
อ่ะยาย Uniqlo ค่ะ
ชัดเจนนะคะ เคยเปิดรีวิวไปแล้วเมื่อตอนคลิปพี่อิมรอนนะคะ แต่วันนี้มาเปิดอีกรอบนึงนะ อันนี้เป็นเป็นแบบมาเปิดให้ดูชัดๆเลยนะคะ วันนั้นของพี่อิมรอนก็จะดูมืดๆไปนิดนึงนี่ Uniqlo ค่ะ เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้ ตัวนี้นะ ราคาจับต้องได้ลูกค้าไม่ไม่แพงนะคะ เทียบกับคุณภาพแล้วก็ราคานะคะ ลูกค้านะ เทียบกับคุณภาพแล้วก็ราคาคือสุดคุ้มมากๆ นี่แบรนด์มาอีกแล้วพูม่า
พูม่า
ต่อด้วยมิซูโนะค่ะ สวยมากลูกค้านะ ผ้าคอตตอนนะคะ ผ้ายืดนะ งานกีฬานะคะ ผ้าวอร์มนะ รวมปนมาหมดเลยนี่ จียู
จีย
นะคะ
ู
นี่ กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีนะคะ ใครสนใจกระสอบรีวิวก็สามารถ ซี เอฟ ผ่านหน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ดูรีวิวกันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ นี่ Adidas ดอก
อันนี้
Adidas ดอกนะคะ
กางเกงกีฬาครับนะ Dri-FIT ข่องไนกี้นะแม
นี โอ้โห นี่
่
ผ้า Dri-FIT ของ Nike ด้วย โอ้โห สวยมากเลยนี่ ตรงยางเขาเป็น Nike เลยนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้ยกกระสอบ หนึ่งร้อยกิโลราคาตอนนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นสุดคุ้มมากๆนะคะ ไม่ได้มีของเยอะนะคะ ลูกค้าตัวนี้ขายได้เรื่อยๆนะคะ ทางโกดังขายออกเรื่อยๆนะคะ มีลูกค้าเจ้าประจำเล่นงานตัวนี้นะคะ ลูกค้านะ ใครที่แบบว่ารองาน เค ดับเบิลยู อี ตัวนั้นสินค้าหมดนะคะ ลูกค้านะก็ลองมาเล่นตัวนี้ดูนะคะ ตัวนี้จะปนงานกีฬานะคะ งานลำลองงานแฟชั่นครับไปหมดเลยเนี่ยนี่ เอซิด มาแล้ว Uniqlo Adidas เอซิด นะคะ เอ่อ ไนกี้เนาะคะปนมาหมดเลย แล้วก็นี่แชมเปี้ยนผ้าวอร์มนะคะ นี่ที่พี่มุกถืองานแชมเปี้ยนนะคะ ลูกค้าได้จำนวนตัวค่อนข้างเยอะเลยนะ กระสอบนี้นะจำนวนตัวประมาณ สามร้อยสี่ร้อย เลยค่ะ ลูกค้านะ สามร้อยสี่ร้อย เลยนะคะ แล้วงานร้อยกิโลอัดมาแน่นๆอยู่แล้วนะคะ อัดมาแน่นๆอยู่แล้วนะคะ เป็นงานกางเกงที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันเลยลูกค้า บางตัวคุณ ตัวนี้เขาเป็นงานกระสอบของคุณผู้ชาย แต่ว่าบางตัวคุณผู้หญิงก็ใส่ได้นี่ Uniqlo โอ้ยมีแบรนด์มาอีกแล้วไหม มีแบรนด์มาอีกแล้วไหมแม่ นี่ Uniqlo ค่ะ โอ้โห ต่อด้วย ต่อด้วย Adidas สวยมาก ตัวนี้ Adidas ตัวนี้สวยมากลูกค้า โอ้ย
อันนี้มี
คือดีนะคะ ลูกค้าครบเลย ได้ทั้งสายกีฬา ได้ทั้งสายลำลอง ลูกค้านี่ มิซูโนะค่ะ ลูกค้า หนึ่งหมื่นสามพัน บาท คือคุ้มมากนะคะ แค่แบรนด์หัวหัวมาก็ขนาดนี้แล้วลูกค้า นี่ขนาดหัวหัวแบรนด์ยังออกขนาดนี้นะ ยังไม่ไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ยังไปไม่ถึงไหนเลย งานแบรนด์ออกรัวๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้านะ ใครเห็นงานแล้วสนใจทักแชทด่วนๆ กระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีอีกต่างหากลูกค้าค่ะ กระสอบรีวิวหนูจัดส่งให้ฟรีนะคะ จัดส่งให้ฟรีเลย โอ้ยสวยมากลูกค้านี่ งานงานกางเกงบอลหรือเปล่าเมื่อกี้กางเกงบอล
ใช่ วงแมนวงแมนยูวงแมนยู
นี่ลูกค้าขา
ตัวเนี้ย
สวยมากนะคะอันนี้แบรนด์อะไรคะ ดี ซี อุ้ยลูกค้าขาหยิบตัวไหนมาก็สวยนะคะ หยิบตัวไหนมาก็สวย หยิบตัวไหนมาก็ดีนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นงานเกรด A หัวผ้าผสมกลางผ้านะคะ ลูกค้าเนาะใครที่ไม่เคยเห็นรีวิววันนี้มาเปิดรีวิวให้ชมกันแล้วนะคะ งานสวยมากๆนะคะ ลูกค้าขาเป็นงานกางเกงขาสั้นนะคะ งานกางเกงขาสั้นค่ะสามส่วนโดยประมาณเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็แบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม ผ้าคอตตอน ตัวนี้รวมเนื้อผ้าเป็นงานกางเกงคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายที่แบบว่าขายงาน
กี้ค่ะ
กางเกงขาสั้นอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแต่ยังไม่เคยได้เปิดกระสอบงานนี้นะ ก็สามารถมาเปิดงานนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้านะ แบรนด์ใหม่อีกแล้วค่ะ ไนกี้
อ่ะนี่สีขาวเลยปังมากนะของ
อือหือ
จียู จ้า
สีขาวผ้าคอตตอนค่ะ ลูกค้าของ จี ยู นี่สวยมากค่ะของ จี ยู ฝนจะตกก็อย่างเงี้ยแหละนี่ แก๊ปค่ะ
นะต่อด้วย Under Armour ครับ
Under Armour โอ้โห ลูกค้าแบรนด์ปังมากออกเยอะมากนะคะนี่ Under Armour ไปขายแบรนด์เลยลูกค้าขาตัวละร้อยร้อยห้าสิบนะคะ ลูกค้าขาสภาพดีหน่อยอัพราคาไปเลยตัวละร้อยห้าสิบ
จียู
จียู ตัวนี้นะคะผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วลูกค้าแค่เอาไปรีดไอน้ำนะคะ ฉีดน้ำหอมให้มันหอมๆนิดเดียวก็สามารถขายได้เลยค่ะ ลูกค้าขาไซส์เป็นงานไซส์เอเชียนะคะลูกค้านะ
จียูจียู
ตัวนี้เป็นงานกระสอบญี่ปุ่นไซส์เอเชียเลย เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล ใส่ได้นะคะ เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล ใส่ได้เป็นไซส์มาตรฐานคนไทยเลยค่ะ ลูกค้านะ เป็นไซส์มาตรฐานคนไทยเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปไลฟ์สดได้เอาไปขายยกกระสอบเอาไปขายแบ่งกิโลก็ได้นะคะทำได้หมดเลยนะคะ ลูกค้างานเกงลำลองเนาะ Uniqlo มาอีกแล้ว ต่อด้วย Nike Dri-FIT อีกค่ะ โอ้โห สุดลูกค้า สุดปัง เนี่ย Adidas มาอีกแล้วค่ะ ลูกค้า โอ้ย
ตามด้วย กีฬา
Fila โอ้โห
โอ้
ดีมาก
โห
Fila งานสปอร์ตซับในผ้าไนลอนนะคะ สวยมากลูกค้า โอ้โห โคตรสวยเลยอะลูกค้า นะ ใครที่ชื่อ อุ้ย ขอดูนั่นหน่อยค่ะ ป้ายฮาเลม นี่ ป้ายฮาเลมด้วยลูกค้านะ ป้ายนี้ราคาดีนะคะ ลูกค้าไป search ได้เลย ใครชอบนะคะ รหัส เอฟ เจ หกสิบแปด กางเกงขาสั้นชายนะคะ ก็สามารถทักแชทมาสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะ กระสอบใหม่มีพร้อมส่งนะคะ แต่ว่ามีไม่เยอะลูกค้าอยากเหมาตัดล็อตได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอราคาพิเศษจากบอสให้ ตอนนี้สินค้ามีไม่เยอะราคาลูกค้าจ๋า สินค้ามีไม่เยอะนะคะ หรือถ้าใครสนใจกระสอบรีวิวก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะ เพราะว่ากระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีนะคะ ตัวนี้นะคะมีประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัวโดยประมาณค่ะพี่ สามร้อยถึงสี่ร้อย เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความหนาบางของเนื้อผ้านะคะ ลูกค้า เพราะตัวนี้เป็นงานรวมผ้ายืดผ้าคอตตอนนะคะ ผ้าวอร์ม ผ้าล่มนะคะ
จียู
คราปนมาหมดเลย แล้วก็แบรนด์ปังด้วยนี่ จี ยู ได้เยอะนะคะ ลูกค้าได้จำนวนเยอะนะเป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะ
อันนี้ผ้าลินิน
ลูกค้า โอ้โห มีผ้าลินินด้วยสีขาวนะคะ นี่ผ้าลินินค่ะ ลูกค้าขาผ้าลินินก็มีเป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะ กางเกงขาสั้นชายรหัส เอฟ เจ หกสิบแปด ค่ะ ลูกค้ารหัส เอฟ เจ หกสิบแปด นะคะ ลูกค้าจดจำรหัสไว้ให้ดีๆนะคะ ลูกค้าขาอยากสั่งซื้อกระสอบใหม่ก็แจ้งแอดมินได้เลยว่าสั่ง เอฟ เจ หกสิบแปด หนึ่งลูกนะคะ นี่กางเกงบอลก็มา
อุ้ยไม่ติดสิวอ่ะ
นี่บอกแล้วว่าบางตัวคุณผู้ชายนะคะ ใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ได้นะคะ ลูกค้านะ บางตัวคุณผู้หญิงสามารถใส่ได้นะ ตัวนี้เป็นงานของคุณผู้ชายก็จริง แต่ว่าคุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้านะ เป็นงานรวมกางเกงแฟชั่นกางเกงกีฬานะคะ ลูกค้าคราปนมาหมดเลยนะคะ โอ้ย
ค่ะ
คือดีมากนะคะ งานดีมากนะคะ นี่มีงานบอลด้วยนะคะ มีงานบอลด้วย อันนี้ของอะไร นี่ลูกค้าอันนี้อันนี้อันนี้แอดมินไม่รู้จักนะ ลูกค้าต้องไปลอง search เอานะคะ บอกแล้วว่า แบรนด์เยอะนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลย แบรนด์ออกรัวๆเลยนะคะ ตอนนี้นะ กางเกงจะเป็นงานกางเกงเอวยืด แล้วก็เป็นงานเอวซิปนะคะ ลูกค้าคะปนกันมา ทั้งงานลำลอง ทั้งงานแฟชั่นนะคะ นี่ Under Armour นะคะ ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่หนึ่งร้อยกิโลหนึ่งหมื่นสามพันนะคะ ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าหนึ่งร้อยกิโลหนึ่งหมื่นสามพันบาทแชมเปี้ยนของพี่พิงค์ นี่ค่ะ ลูกค้าแชมเปี้ยนนะขอดูป้ายด้านในหน่อยแชมเปี้ยนนะ
วางสองปาก
นี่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 ข้างกระเป๋าเลยนี่ค่ะ แชมเปี้ยนนะคะพรีเมียมสวยมาก ใครชอบนะ New Balance โอ้โห ลูกค้า แบรนด์โคตรปัง แบรนด์โคตรปัง แบรนด์ออกปังมากนะคะ แบรนด์ออกปังมาก ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แต่แบรนด์โคตรปังเลย ใครดูตั้งแต่ต้นคลิปจะรู้ว่าแบรนด์ออกดีมาก จี ยู ป้ายห้อย ใครที่ดูอยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะ จะรู้เลยว่าแบรนด์ออกปังมากนะคะ แบรนด์ออกปังมากนะคะ ลูกค้านะ ใครชอบจัดได้เลยลูกค้า ใครชอบจัดได้เลย กางเกงขายาวของหนูมี แต่ว่าจะเป็นงานแยกประเภทผ้านะคะ ลูกค้า ผ้าสแล็กผ้าคอตตอนนะคะ ลูกค้า ผ้าวอร์ม ผ้าร่มนะคะ จะแยกประเภทผ้า งานรวมๆแบบนี้ ถ้าเป็นขายาวจะไม่มีนะคะ ลูกค้านะ งานรวมๆแบบนี้ขายาวจะไม่มีนะ Uniqlo ค่ะ ขาสั้นผ้าร่มไม่มีค่ะ ลูกค้าขา ขาสั้นผ้าร่มไม่มีนะ จะมีแต่เป็นงานวอร์มขาสั้นแล้วก็กางเกงกีฬานะคะ
Converse ค่ะ
อ่า เป็นไงลูกค้า แบรนด์ปังไหม นี่ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลยนะ สามร้อยสี่ร้อยตัวแบบนี้ แล้วก็แบรนด์แบบนี้นะคะ ลูกค้าคุ้มมากๆ ราคานี้คือถูกมากๆเลยนะคะ ราคานี้คือถูกมากๆเลยนะคะ พี่ขา ราคานี้คือถูกมากๆเลยนะคะ พี่จ๋าจำนวนตัว สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัวนะคะ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัวนะคะ พี่อะไรเอ่ย พี่ขาม พี่ขามไหมคะ พี่ขามไหม หนูชื่ออ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะ นี่นะคะ ลูกค้า ใครชอบก็จัดได้เลยนะคะ งานรหัส เอฟ เจ หกสิบแปด ค่ะ ลูกค้า เอฟ เจ หกสิบแปด นะคะ งานญี่ปุ่นเกรด A เลยค่ะ จี ยู สีขาวก็ขาวสะอาดเลย จี ยู อีกแล้วด้านหลังพี่มุกโชว์ทรงหน่อย โชว์ทรงกางเกงหน่อย ผ้าคอตตอน ผ้ายืด ผ้ากีฬานะคะ เป็นงานรวมมาหมดเลยลูกค้านะ ใครขายงานกางเกงอยู่นะคะ ลูกค้าจัดได้เลย Uniqlo เป็นไง แบรนด์ออกปังมากนะคะ
ยูนิโค
หยิบมาเนี่ยก็สุ่มกระสอบมาเหมือนกันนะคะ ลูกค้า เพราะเราก็ไม่ได้เห็นของด้านในเหมือนกัน ก็เห็นพร้อมๆกับลูกค้าเลยนะคะ เห็นงานพร้อมๆกับลูกค้าเลยนะคะ ใครติดใจใครชอบสนใจกระสอบรีวิวส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยว่ารับกระสอบรีวิวนะคะ เหนือกลางอีสานใต้ตะวันออกตะวันตกนะคะ ลูกค้าถ้าซื้อกระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเป็นกระสอบใหม่ลูกค้าก็สามารถซื้อได้ แต่ว่าลูกค้าจ่ายค่าส่งเองนะ นะ ไปลุ้นเองได้เลยนะคะลูกค้า
แฮงเทนค่ะ
นี่ แฮงเทน ตอนนี้แอดมินจะ dance แล้ว เพลงมันนะคะ แอดมินจะ dance แล้วนะคะ ลูกค้านะ นี่ลูกค้าขางานแฟชั่นน่ารักน่ารักอู้ butterfly
ไฟมารายงานตัว
Butterfly Butterfly นะคะ แบรนด์ก็มีลูกค้า แบรนด์เยอะจริงๆนะคะ ลูกค้าขา แบรนด์เยอะจริงๆ คุ้มแหละนะคะ คุ้มเลยนะคะ ลูกค้าราคานี้ แล้วแบรนด์แบบนี้นะคะ ลูกค้านะ ใครชอบอย่าลืมมาจัดรหัสนี้ เอฟ เจ หกสิบแปด ค่ะ เอฟ เจ หกสิบแปด โอ้โห ของ Guess ด้วย ที่พี่มุกถือเป็นของ Guess Guess ขับสปอร์ตนะคะ นี่ Guess ขับสปอร์ต Guess ขับสปอร์ต
ขับรถสปอร์ต
Guess ขับสปอร์ต นะคะ สปอร์ตนะคะ ลูกค้านะ นี่ลายแบบน่ารักน่ารักลายเท่ๆก็มีสีพื้นก็มาลูกค้าอ่ะ K-Swiss ก็มี
เหมือนกันปะ
ใช่ไหมไม่รู้ <laughs> เหมือนโลโก้มันเหมือนนะโลโก้มันเหมือนนะ ใครสนใจกระสอบรีวิวจัดได้เลยนี่ รีวิวมาตั้งนานลูกค้า รีวิวมาตั้งเกือบสิบห้านาทีเพิ่งจะถึงครึ่งกระสอบลูกค้าขารีวิวมาเกือบสิบห้านาทีเพิ่งจะถึงครึ่งกระสอบเองนะคะ บอกแล้วว่าได้จำนวนตัวเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจำนวนของจำนวนของสินค้าเนี่ยลูกค้ามันอยู่กับความหนาความบางของเนื้อผ้าด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาอัดผ้าคอตตอนหรือผ้ากีฬามาเยอะกว่ากันนะในแต่ละกระสอบลูกค้าต้องไปลุ้นเอาอีกทีหนึ่งนะคะ จี ยู นี่ Adidas ด้านหลัง ตัวนี้ผู้หญิงใส่ได้ Adidas ด้านหลังนะคะ ได้จำนวนตัวเยอะโชว์มันเลยค่ะพี่ โชว์มันๆเลยนะคะ โชว์มันๆเลยนะคะ กางเกงขาสั้นชายเขาไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นงานผ้าอะไร เขาไม่ได้ระบุว่าแบรนด์อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นงานรวมๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ เอซิดมาอีกแล้ว ต่อด้วย Uniqlo และต่อด้วย Adidas เอวยืด Adidas ผ้ายืดนะคะ แล้วก็เป็นงานเอวยืดด้วยนี่ลูกค้าค่ะ นี่งานแฟชั่นแบบนี้ก็มีนะคะ แบบล็อกด้านหน้าของ Uniqlo มันคล้ายๆกางเกงเดินป่าไหมกางเกงขาสั้น่เดินป่าเนาะ
ใช
จะจะสไตล์นั้นนะคะ ลูกค้านะ สวยมากนะคะ ใครชื่นชอบสนใจกระสอบรีวิวก็ทักแชทได้เลย หรือว่า ซี เอฟ ผ่านหน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ สำหรับกระสอบรีวิวนะคะ
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวอีกแล้ว
โอ้โหแบรนด์มาอีกแล้ว ลูกค้าขา แบรนด์มันปังจริงๆนะ ใครที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์เนี่ย อยู่ด้วยกันมาเนี่ย จะเห็นเลยว่าแบรนด์ออกดีมาก Adidas อีกแล้ว
ตัวนี้เขาก็จะมีตั้งแต่กางเกงกีฬานะคะ กางเกงแบบผ้ายืดนะ กางเกงแบบว่าติดเซิร์ฟมาด้วย
ใช่แล้วนะคะ
นะคะลุ้นกันได้นะ ออกมากน้อยในแต่ละ
รวมๆมาหมดเลยในกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าโดยใช้ชื่อรายการว่ากางเกงขาสั้นชายนะ กางเกงขาสั้นชาย ใครชอบนะคะ ถูกใจจัดเลยรหัส เอฟ เจ หกสิบแปด แอดมินจ้าตัวนี้เหลือกี่ลูกเช็คให้น้องหน่อยจ้า เหลือกี่ลูกจ้าเช็คให้น้องหน่อยนะ นี่ Uniqlo
อันนี้ก็ Uniqlo อีกเหมือนกัน
แจ้งลูกค้าหน่อยนะ ตัวนี้เหลือกี่กระสอบนะ เผื่อลูกค้าบางท่านชะล่าใจนะคะ มาทักมาหาอีกทีนึงหมดแล้วนะคะ ทักมาอีกทีนึงหมดแล้วไม่เอานะคะ ลูกค้านะ
แถบเนาะ
ตอนนี้สินค้ายังมีนะคะ สั่งด่วนนี่ Uniqlo แถบรุ้งแถบสีแบบนี้ก็มา บางตัวมันสามารถไปทับไปทำราคาได้ไปต่อยอดได้ลูกค้าขาถ่ายรูปนะคะ โพสต์ประมูลก็ได้นะ บางตัวที่เป็นงานตามหาเป็นงานแรๆอะไรเงี้ย แบบป้ายวินเทจนะคะ แบบเป็นงานที่เขาแบบผลิตปีนี้ปีนี้ปีนี้ที่เขาตามหากันนะเนาะ ลูกค้าสามารถเอาไปแบบโพสต์ลงกลุ่มประมูลได้นะคะ ลูกค้านะ เขาเรียกว่างาน rare งาน rare rare item นะคะ งาน rare item นะ นี่ Crocodile เป็นไงลูกค้า ตัวนี้นะ หนึ่งร้อยกิโล สามร้อยถึงสี่ร้อยตัว สุดคุ้มมากๆค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบ
สามร้อยถึงสี่ร้อยตัวนี่ลายพรางลายทหารสีขาวสีแบบสีขาวอ่ะ สวยๆเลยนะคะ สีพื้นลายสก๊อตนะคราปนมาหมดเลยค่ะ ลูกค้านะ สีพื้นลายสก๊อต อาดิดาสทอ อาดิดาส อาดิดาสแถบ อาดิดาสดอกนะคะ
อาริยะของ
อาดิดาสแถบ อาดิดาสดอกนะคะ มาหมดเลยนะ
ไปแล้วเอามารวมกัน
พี่ประชอบนะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันบาทค่ะพี่
หนูก็เขียนเหมือนกัน
นี่
ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แบรนด์แบรนด์ปังค่ะพี่ขา แบรนด์ปังค่ะ นี่ เอซิดค่ะ กระสอบรีวิว หนูจะส่งให้ฟรีนะคะ กระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีนะ ใครชอบกระสอบรีวิว ไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มเติมแล้วจ่าย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท นั่งรอรับของได้เลยนะคะ
แก๊ป
ใครชอบกระสอบรีวิวจ่าย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ รอรับสินค้าได้เลยค่ะ ลูกค้าแบรนด์ปังๆเลยนะคะ แบรนด์ปังๆเลย ขาสั้นขาสามส่วนนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็งานแชมเปี้ยนค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ราคาสุดคุ้มค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ราคาสุดคุ้มนะคะ ลูกค้าจ๋า ราคาสุดคุ้มมากๆ แบรนด์ออกเยอะมากนะคะลูกค้า
แก๊ปจ้า
ได้แบรนด์เยอะมาก นี่ที่พี่พลอยถือด้านหลังงานแก๊ปค่ะ เป็นสไตล์กางเกงเซิร์ฟนะคะ เนาะ งานแก๊ปสไตล์กางเกงเซิร์ฟนะคะลูกค้า
เฮดค่ะ
นี่ของอะไรจ๊ะ
เฮด
มีคนสอนมันจะแบนออก
เฮดนะคะเฮดนี่ สวยมากนะคะ
นี่
เอซีดสีขาวเอวยืดนะคะ
สี่แถมแถบค่ะ
โดูดีค่ะ
อยู่ตรงนั้นไปเลยค่ะ
ลูกค้าขาดูดีนะคะ ดูดีเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าใครชอบกระสอบนี้จัดได้เลย
ยูนิโค
ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น สามร้อย สี่ร้อย โดยประมาณนะคะ
ไนกี้ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความหนาบางของเนื้อผ้านะคะ ลูกค้านะ สามร้อย สามห้า สี่ร้อย นะคะ ประมาณนี้นะ
คารีน่า
สามร้อย สามห้า สี่ร้อย ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ ร้อยกิโล ใครชอบก็จัดนะคะ ใครชอบก็จัดนะคะ ลูกค้าจ๋ากางเกงขาสั้นชายที่แบบว่า
นิวบาลานซ์
มาแรงในช่วงนี้นะคะ ลูกค้า ป้าย เค ดับเบิลยู อี หรือว่าจะป้าย เอฟ เจ นะคะ ขายดีทั้งสองป้ายเลย ขายดีทั้งสองป้ายเลยค่ะ ใครชอบจัดอัมโบร นี่เป็นไง อัมโบร อัมโบร นะคะ มีอัมโบรมาด้วย ไซส์กำลังดีลูกค้าเป็นงานญี่ปุ่น ไซส์เอเชียนะคะ เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ลูกค้านะ ใครชื่นชอบฝากงานตัวนี้ไว้ด้วย รหัส เอฟ เจ หกสิบแปด นะคะ